ไปพูดคุยกับพี่ทรงกลดวงชัยนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พี่ทรงกลดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตรงกฎครับ
สวัสดีครับคุณโจ้คุณเอกคุณออส
โอ้ยไม่เจอกันนาน
ครับ
กลาง
มาก
โอ้โหลืมผมไปแล้ว
โอ้ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมอ่ะพี่ทรงกลดดูภาพตลาดยังไงเนี่ยดูแล้ว
อ๋อ เอา มา
หนึ่งพันห้าร้อย ก็ยังไม่ไป นี่เริ่มถอยลงมาถอยลงมา นี่หลุดหนึ่งสี่สี่ศูนย์ละ
อืมจริงๆถ้าถ้าถ้าตัดเดลต้าออกไปอีกนี่คือหลุดมากกว่านี้อีกนะ
เออ
จริงไหม
ครับ
อืม
แล้วอย่างนี้ยังไงดีครับ
ก็ตลาดมันตลาดมันเป็นมี sign bearish อยู่แล้วนะครับ อืม นะครับต้องต้องยอมยอมรับเหมือนกันว่า เอ่อตลาดที่มี sign bearish เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพ ภาพเศรษฐกิจโดยรวมถึงแม้ว่าจะดูดูตัวเลขมันดีขึ้นอย่างวันนี้เราเห็นตัวเลขส่งออกที่มันดีกว่าคาดใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไปช่วยไม่ได้ช่วยตลาดเลย นะสังเกตเนี่ยไม่ได้ช่วยตลาดเลยตัวเลขส่งออก
อืม
นั้นจริงๆตัวเลขเศรษฐกิจของปีนี้เนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่า
อืม
มันจะโตทุกๆไตรมาสแหละเพราะว่าหนึ่งตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่มันโตทุกไตรมาสแหละ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพอคิงงบ คิว สาม ออกไปแล้วเนี่ยมีการ revise down เล็กน้อยไม่ได้เยอะ
ครับ
อ่าปรับลงนิดหน่อยไม่ได้เยอะซึ่งตลาดก็ ผมคิดว่าตลาดก็น่าจะสอดรับไประดับหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นภาพของ bearish ที่เกิดขึ้นในในตลาดบ้านเรานะครับ รวมไปถึงภาพของปีหน้านี้ทุกคนก็มองลักษณะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายของทรัมป์ที่จะมีผลกับ เศรษฐกิจ โลกโดยเฉพาะจีนนะครับรวมถึงประเทศที่ <coughs> ได้เปรียบดุลการค้าของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นจีนแคนาดานะครับ หลายๆประเทศที่อาจจะ หมัดแรกหรือนโยบายแรกของทรัมป์เนี่ยจะเป็นการขึ้นภาษีนะครับซึ่งก็ ทุกคนก็พอจะทราบอยู่ว่ามันมันก็ มันก็เป็นปัจจัยที่กดดันนะครับที่ จะทำให้ตลาดโดยรวมเนี่ยเขาดูภาพแล้วมันก็ยัง เอ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะครับอืมนะครับนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของที่นักลงทุนรอต่อเนื่องก็คือเรื่องของดอกเบี้ยของเฟด
อืม
ซึ่งก็ต้องรอเดือนธันวาเนาะ
อืมครับ
ว่าจะยังไงนะครับซึ่งเดือนธันวาเอง เอ่อวันนี้คงจะต้องดูที่ minute ก่อนดู minute ของการประชุมครั้งที่แล้วว่าเป็นยังไง
ครับ
ว่าเฟดเนี่ยยังจะลดดอกเบี้ยอีกหรือเปล่าหรือว่า
อืม
อืมครับ
ไม่ลดแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน ใน dot plot ใน dot plot ของเดือนตั้งแต่เดือนเอ่อ ตุลามาเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีการลดจะมีการลดดอกเบี้ยอยู่แต่ว่า ถ้าดู minute รอบนี้เนี่ยถ้าไม่มีก็ถือว่า ดอกเบี้ยก็ไม่น่าจะลงต่อซึ่งอันนี้ก็
อืม
ส่งผลไปที่ bond yield ของสหรัฐอเมริกาที่ยังพุ่งขึ้นสูงนะครับแล้วก็กลัวเงินเฟ้อกันด้วยเพราะว่าถ้าขึ้นภาษีเนี่ยของสินค้ามันก็จะแพงนะครับ ราคาแก๊สแพงแต่ราคาน้ำมันลงอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ นักลงทุนยังมีความกังวลและไม่มีความมั่นใจในการลงทุนโดยเฉพาะหุ้นต่างชาติ ก็จะเห็นว่าพอฝรั่งไม่ซื้อปุ๊บนะตลาดหุ้นไทยก็ไม่ไปไหน จริงๆ เป็นภาพนี้เลย
ครับ
ครับใช่ใช่
นะครับ
อืมอืมแล้วอย่างนี้จังหวะแบบนี้มันควรจะต้องวางแผนกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับพี่
การ
ก็จริงๆแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่า downside ของตลาดยังมีขอบเขตที่จำกัด <coughs> แม้ว่ามันจะมีการมองเป็น side bearish ลงมาบ้าง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เหนือความคาดหมาย แล้วก็ ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่นักลงทุนก็ทราบดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามัน มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ หรือวันที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อไหร่นะมันคงตอบได้ยากนะครับแต่ผมก็ยังมองเชื่อมั่นนะครับว่า
อืม
ภาพของเศรษฐกิจไทยเองมันก็น่าจะ bottom out นะภาพของกำไรบริษัททะเบียนก็น่าจะ bottom out เหมือนกันในไตรมาสที่สาม
อืม
งั้น คิว สี่ มันฟื้นแน่นอนอยู่แล้วแหละ นะครับ แต่จะไม่ได้ไม่ได้ฟื้นเป็น V shape นะก็คือฟื้นขึ้นมาจาก bottom เท่านั้นเองนะครับ กองทุนวายุภักษ์กองทุน อี เอส จี อะไรต่างๆเนี่ยกองกองทุน เอส อาร์ เอฟ เอส อาร์ อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรต่างๆเนี่ย ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีก็น่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้าจากส่วนนี้เข้ามาพยุงตลาดได้
ครับ
ซึ่งผมก็เลยคิดว่าตลาดเนี่ยลงมาก็มีเป็นโอกาสในการซื้อสะสมรอบใหม่มากกว่า ก็ไม่ได้มองถึงขั้นว่ามันจะเป็น bearish ไปเลย
อืม
ไม่ได้มองภาพนั้น แต่มองเป็นโอกาสมากกว่านะครับ เอ่อแล้วก็ภาพของ
อืม
เอ่อเดลต้าอาจจะมีผลกับตลาดในช่วงระยะ สองสาม อาทิตย์ข้างหน้านี้อยู่นะครับ
ครับครับ
และถ้าเดลต้ายังมี volume การซื้อขายที่ ที่หนาแน่นมาอีกเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะติดรอบสองก็ได้นะครับ
ครับ
<coughs> ขึ้นไป stage สองก็เป็นได้
อืม
เพราะว่า ถ้าดูจากรอบที่เคยติด cash balance มาแล้วในรอบ เอ่อเมื่อ ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเขาติดไปสองรอบนะ
อืม
รอบนี้เนี่ยถ้าติดสองรอบก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทย เอ่อก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยหน่วงตลาดหุ้นตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะมีตัวอื่นที่เข้ามา
อืม
offset เข้ามาปรับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนอย่างไร แต่ผมคิดว่าก็ยังเป็น Big Cap ตัวใหญ่ๆ เพราะว่าก็เป็นเป้าของวายุภักษ์เป็นเป้าของ อี เอส จี ที่ ผมเชื่อว่าถ้ามันราคาหุ้นมันลงมาระดับหนึ่ง ถ้ามองว่าวันนี้ถ้าเดลต้าลงมาลึกๆเนี่ย SET Index จริงๆอาจจะอยู่แค่ประมาณแค่ หนึ่งพันสามร้อย จุดก็ได้ พอ หนึ่งพันสามร้อย
อืม
จุดมันคือ พี อี ประมาณสัก สิบสาม เท่า ก็ถือว่าถูกมาก นะว่าก็เป็นโอกาสในการซื้อ
ครับ
นะของคนที่ เห็นว่าราคามันลงมาถูกแล้วด้วยเหมือนกัน นะครับ ก็มองภาพนี้นะครับ ก็ลงมายังคงถือผมยังมองเป็นภาพของการ การซื้อ
อืม
นะครับ
อ่าอ่า
ครับ
เพื่อรอ rebound
ครับ
อืม
ครับครับ
ถ้าถ้าอย่างนั้นคือมองโอกาสในการซื้อแล้วก็บอกว่าหุ้น Big Cap นะครับผมที่ลงมาลึกวันนี้งั้นพี่ทรงกฎมีหุ้นตัวไหนที่แนะนำนักลงทุนบ้างครับ
วันนี้รู้สึกจะลงทั้งหมดเลยนะ แต่ผมก็ยังเชื่อ
ครับ
<coughs> หุ้น Big Cap ตัวใหญ่เช่น กลุ่มสื่อสารทั้งหมดเลย
อ่
อืมครับ
ถ้าเริ่มตั้งแต่
า
Advance มาที่มันวันนี้อาจจะลงนะ Advance to เอ่อ Intouch หรือแม้กระทั่ง เอ Gulf
อืมครับ
นะครับ Advance อะไรพวกนี้ที่ลงมาเนี่ยผมว่าหุ้นพวกนี้ยังไงก็ strong ในแง่ของ Fund Flow ในแง่ของ Story ที่มีเรื่องของการควบรวมกิจการเกิดขึ้น ซึ่งมันก็พัฒนาการไปในเชิงบวกมากขึ้นนะครับ ในแง่ของธุรกิจเนี้ยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว
อืมอืม
พยุงตลาดได้นะครับ
ครับ
รวมไปถึงกลุ่ม อย่างพวก Domestic Play ก็ยังน่าจะยังโอเค ไม่ว่าจะเป็น ซี พี โอ ซี พี เอ็กซ์ ที่ปรับตัวลดลงมา จริงๆมันก็ไม่มี
อืม
factor ใหม่นะครับที่
อืม
ที่ที่ว่ามันจะ ทำให้มันดีขึ้นมามากๆนะครับ แต่ว่าแต่บังเอิญว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนอาจจะยังคนมองว่า กำไรมันก็น่าไม่น่าจะโตอะไรมากมายมากกว่านะครับ แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ต้องบอกว่ามันมัน lost momentum ไปในช่วงที่ผ่านมา จนถึงวันเนี้ย
ครับ
เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมันหายไป นะมันก็เลยทำให้ ภาพภาพของปัจจัยบวกนะมันก็ ชาลงไป คนก็ไม่รู้จะไปเล่นธีมอะไรดี
ครับ
นะคุณไม่รู้เต้นอะไรดีฝรั่งก็ไม่รู้จะเล่นอะไร
อืม ครับ
อืมอืม
พอเดลต้ามีปัญหาก็ไม่รู้จะไปเล่นตัวไหน จะไปเล่นตัวอื่นเหรออ่า
อืม
อืม
มันก็มันก็เลยกลายเป็น อ่าทำให้ตลาดเนี่ยดูค่อนข้างซบเซา
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
ครับ
ดูดูแล้วบรรยากาศบรรยากาศแบบนี้จะเป็นไปถึงเมื่อไหร่ครับพี่
ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นเดลต้าเนี่ยก็คงประมาณสักสามวีคใช่ไหม
อืมครับ
อ่า
อืมซึ่งตรงนั้นมันก็ ก็คนนั่งผมว่า volume ตลาดส่วนใหญ่ก็เทรด เยอะๆก็คือเดลต้าพอเดลต้าเทรดน้อยลงก็ยิ่งทำให้ตลาดเนี่ยเบาบางลงไปแต่ถามว่าเขาจะไม่ซื้อเดลต้าแล้วจะไปซื้อซื้อตัวอื่นหรือเปล่า
อืม ครับ
ตัวอื่นที่เป็น Big Cap ก็อย่างที่ผมนำเรียนเป็นเมื่อกี้นะกลุ่มสื่อสารกลุ่ม commerce อืมหรือแม้กระทั่ง เอ โอ ที นะครับก็เห็นการฟื้นตัวของราคาด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
ก็มาชดเชยบ้างพยุงตลาดไว้บ้าง เพราะผมเชื่อว่าหุ้นกลุ่มพวกนี้ราคา
ครับ
ในแง่ของระดับราคามันไม่ได้แพง แต่ว่า outlook มัน มันอาจจะไม่ชัด คือทุกคนวันนี้มอง
ครับ
outlook ไม่ชัดสักคน
อืม
อืม
ทั้งประเด็นในแง่ของเศรษฐกิจ ทั้งประเด็นในแง่ของกำไรบริษัททะเบียนรวมไปถึง ประเด็นการเมืองด้วย ซึ่งบ้านเราก็มีเรื่องเรื่องการพอมีผลเลือกตั้งเลือกตั้งมานี่คุยกันใหญ่เลย
ครับ
นะครับ ก็มีจะมีมงมีม็อบอะไรด้วย ซึ่งก็มันก็ มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะที่มีอิทธิพลกับตลาดบ้านเรามากๆนะครับซึ่งก็
อ่า อืม
ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ ว่าอืมมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นมันพอมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ทุกคนก็จะชะลอการลงทุนเป็นเรื่องปกติครับ
อื
อืม
มอืมอืมดูดูแล้วมีโอกาสสิ้นปีจะไปถึงพันห้าไหมครับ
ผมว่าก็ยากอยู่นะ
อ่าอ่า
ก็ยากอยู่นะ ก็ยาก ผมมองที่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ
อ๋
ในแง่ของ
อืม
อ
ตัวดัชนีนะ
โอ้ก็ขึ้นเยอะอยู่นะพี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เนี่ย
พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้พันเท่าไหร่พันสี่ร้อยสี่สิบ
ครับ
สี่สามแปดครับ
เออพันสี่สามแปดอ่า
สี่สามแปด
ก็เดือนหนึ่งก็วันหนึ่งสองถ้ามันจะขึ้นหุ้นมันหุ้นอ่ะมันขึ้นจริงๆ วีคสองวีคก็ถึงร้อยจุดอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้ยากนะ
นี่แต่จะขึ้นจะขึ้นหรือเปล่าใช่ไหม
อืม เชียร์ว่าจะขึ้นหรือเปล่าใช่
ใช่ใช่
มันจะมี factor อะไรที่นำให้มันขึ้น
ครับเออ
อืม
แต่วันนี้มันมันยังอึมครึมภาพมันยังอึมครึมอยู่
ครับ
แล้วยิ่งโดนเดลต้ากดด้วยเนี่ยก็ยิ่งโอกาสการขึ้นมันก็ยากขึ้น
ครับครับ พี่ทรงกลดมีคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะไอ้คำว่าอึมครึมเนี่ยมันอึมครึมอะไรเพราะว่ามันผ่านหลายๆเรื่องมาละทั้งเรื่องเลือกตั้งเรื่องการเมืองโน่นนี่นั่นผ่านมาหมดแล้ว ตลาดเรายังอึมครึมเรื่องอะไรครับพี่
อึมครึมนี้คือ <coughs> คำว่าคำว่าอึมครึมเนี่ยมันเป็นภาพ ที่ข้างหน้ามองไม่ชัด
อ๋อ ยังไม่เห็นทิศทางชัดเจน
ไม่มีทิศทางด้วยซ้ำไป
อ๋อ
อ่า คือความชัดเจนมันไม่เหมือนช่วงที่เราเห็นกองทุนวายุภักษ์มามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาคือมันชัดเห็นไหม
อ่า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 
ครับ
แต่อันนี้มันไม่ชัดเพราะอะไรเพราะหนึ่งทรัมป์ก็ยังไม่ได้รับตำแหน่ง
อ่า
นโยบายที่บอกว่าจะขึ้นจะลดจะขึ้นภาษี ประเทศต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงทุกคนก็รู้มันจะเป็น
จะทำจริงหรือเปล่า
tension ในการขึ้นแหละแต่ว่าจะขึ้นแบบไหนล่ะ
อืมอืม อืม
มันก็ไม่ชัดเพราะมันก็คืออึมครึม อ่าการเมืองในประเทศเองก็บอกจะมีมงมีม็อบเอ๊ะยังม็อบจริงเหรอ <laughs> มันจะตุดติดไหมอะไรเงี้ยมันคือคือเนี่ยอึมครึมไปอีกแหละ
เออ อ่าเออ
หรือว่า จีดี พี บ้านเราปีหน้าจะเติบโตได้อย่างไร
ครับ
อืม
รัฐบาลจะมีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอีกไหมก็เห็นมีประกาศออกมาเหมือนกันเรื่องของงบกระตุ้นเศรษฐกิจกองทุนหมู่บ้านเอ่ย เอ่อธนาคารอะไรนะธนาคารปรับโครงสร้างหนี้
อืม
รายย่งรายย่อยอะไรแล้วเงี้ย มันก็มีให้เห็นแต่มันมันไม่ได้เป็นเม็ดเงินที่มัน ใหญ่แล้วก็มีนัยสำคัญอะไรเงี้ย
ครับ
คนก็จะ ยังไม่ให้ให้น้ำหนักถูกไหมพอยังไม่ให้น้ำหนักคนก็จะไม่ซื้อก็คือการอึมครึมว่าอ่ะสรุปอะไรแน่
อืมอืม อ่
อืม
ยังไงแน่สรุปว่ายังไงแน่เนี่ย
า
อืมแล้วทิศทางดอกเบี้ยวันนี้ก็ รู้สึกว่ามันตอนแรกก็จะเป็นดูลงๆใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็ดูจาก
ครับ
กลางๆนิ่งๆอ่ะเฟดจะเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยแล้วเอ๊ะงั้นดอกเบี้ยก็คงไม่ลงนะ
นิ่งนิ่ง เออ เออ อืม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 งบคิว
อ่ามันก็คนก็เลยคิด
สามของงบ คิว สาม ของบริษัทจดทะเบียนเกี่ยวด้วยไหมพี่
งบการเกี่ยวเกี่ยวไปแล้วก็คือมันแย่
อ่า
อ่าแต่ของงบ คิว สี่ จะฟื้นแต่เขาว่าฟื้นเนี่ย ก็ไม่ได้ฟื้นแบบ แบบแบบมีนัยยะว่าเออมันฟื้นมาเพราะว่า
เวอ
มันฟื้นเพราะว่าเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบของเดือน
อืม
กันยาใช่ไหมที่ผ่านมา
ครับครับ
ก็ก็แค่นั้นทุกคนก็รับรู้ตลาดก็รับรู้
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นก็คือวิธีการคือ
มันไม่มีอะไรใหม่
อ่า
expectation ข้างหน้ามันไม่เห็นว่า
ครับครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือให้สะสมเน้นสะสมเรื่อยๆนะ
ใช่ ผมก็ยังมองภาพนี้นะมันมันมันไม่ได้ไม่ได้แย่
อืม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 
มันก็ไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าบรรยากาศมันไม่ได้เอื้อแค่นั้นเอง
ครับ
เล่นเล่นเงินอะไรอาจจะยากลำบากด้วย
ครับ
<clears throat> เพราะว่าแกลบในการเล่น แกลบของการสวิงของหุ้นแต่ละตัวมันค่อนข้างที่จะ เอ่อน้อยแคบ
ครับ
และยังไม่พอเวลาเปิด มักจะเปิดสูงแล้วปิดต่ำ พอเปิดสูงปิด
อืม
อืม
ต่ำเนี่ย พวกเดย์เทรดตายกันหมด
อืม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 ถูกถูกเปิดสูงปิดต่ำนะใช่ก็ขาดทุนกันนะครับอ่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่ให้กำลังใจนักลงทุนนิดนึงหลายคนเริ่มแบบเริ่มเริ่มรู้สึกว่าอื่นๆท้อๆแล้วว่าโอ้จะไปก็ไม่ไปแล้วแถมจะลงมาอีก
ใช่ไหม ก็ มันก็ธรรมดานะผมคิดว่าตอนที่มันขึ้นมาสองร้อยกว่าจุดเนี่ย มาวันนี้ลงไป ยังไม่ถึงครึ่งเขานะ
อ่า
ก็ยังถือว่าลงมาไม่ได้เยอะนะจากเอาสมมติว่าพันห้าหรือพันสี่ร้อยสี่สิบก็ลงมานิดหน่อยเองนะ
ครับ
ลงมาหนึ่งในสามแล้วกัน อืมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ลงมากแสดงให้เห็นว่ายังมีโฟลว์ที่ไหลเข้ามาซื้อหุ้นตลอดเวลาก็อย่างที่บอกว่ายังมีกองทุน
อืม
ที่คอยจะซื้อหุ้นอยู่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเขาก็ถือว่าลงมาก็เป็นโอกาสเขาคงไม่ซื้อในราคาที่ที่สูงอยู่แล้วโดยโดย
อืม
nature ของคนทั่วไปหรือว่านักลงทุนที่ทั้งเป็นสถาบันทั้งรายย่อยทุกคนก็อยากจะซื้อลงทุนต้นทุนที่ต่ำก็คือซื้อตอนที่มันมี
ครับ
discount เหมือนเราไปซื้อเสื้อผ้าถ้าไม่มีโปรคุณก็ไม่ซื้อ
อืม ครับ
เพราะว่าเรารู้ว่า fundamental มันไม่ได้ change เร็วขนาดนั้นนะ fundamental มันก็ยังเหมือนเดิม
อืมอืม
แต่ถ้าลดราคามาฉันอาจจะพิจารณาซื้อประมาณนี้
ครับ
นะฮะ
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่ทรงกลดมากนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี ครับ
ครับ